หนึ่งในปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม ครอบครัว และสุขภาพ โดยค่อยๆแทรกซึมเป็นภัยร้ายที่บ่อนทำลายสังคมไทยมาอย่างยาวนาน นั่นคือปัญหายาเสพติด
สติสตางค์ไม่ค่อยดีหรอกนะเหมือนผีเดินได้เลยน่ะ
เห็นได้ข่าวมาเยอะจบไม่สวยสักราย
ซึ่งในปัจจุบันพบว่ามีจำนวนคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และจำนวนผู้เสพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จังหวัดชลบุรีเป็นหนึ่งจังหวัดที่มีเศรษฐกิจที่ดีในทุกมิติ ควบคู่กันนั้นยังคงมีปัญหาด้านยาเสพติดตามมา ตามมติการประชุมสมัชชาองค์การสหประชาชาติ กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ถึงแม้ว่าหน่วยงานภาครัฐร่วมกันรณรงค์และวางมาตรการป้องกันและปราบปรามอย่างจริงจัง แต่ก็ยังคงปรากฏในสื่อต่างๆถึงพิษภัยจากยาเสพติดอยู่เรื่อยมา ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นองค์กรที่ให้การสนับสนุนกับทุกภาคส่วนในการป้องกันปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง
ปัญหายาเสพติดเป็นมหันตภัยร้ายที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำลายไปถึงสถาบันครอบครัวของพวกเรา เรายังให้ความสำคัญกับการรณรงค์ในปัญหายาเสพติดเหล่านี้ โดยเราทำงานเป็นความร่วมมืออย่างใกล้ชิด ระหว่างองค์กรภาคการศึกษา โดยสนับสนุนงบประมาณไปยังโรงเรียนต่างๆนะครับ ถ้าทุกคนเห็นพิษภัยจากยาเสพติด เป็นปัญหาที่สำคัญของชาติ เป็นปัญหาที่สำคัญของครอบครัวแล้วนะครับ และทุกคนมีจิตสำนึกที่ต้องการที่จะไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เข้ามาสู่ครอบครัวของพวกเรา เราจะทำอย่างไรไม่ให้ลูกหลานของเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดเหล่านี้นะครับ เราต้องช่วยกันนะครับ ถ้าหากเราทำได้ปัญหายาเสพติดก็จะหมดไปจากจังหวัดชลบุรีของพวกเราครับ
ซึ่งการเดินทางของผมเนี่ยที่เดินทางไปในหลาย ๆ พื้นที่ในบ้านเราเนี่ยก็ได้พบกับคนที่ เสพยานะฮะคือแบบเราสามารถพบเจอได้ง่ายเกินไปจนรู้สึกว่าบางครั้งก็ไม่ควรง่ายขนาดนั้นนะครับ เราเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเนาะแล้วเราก็เคยผ่านอะไรมามากมาย เห็นเพื่อนที่ชวนให้ลองหรือว่าเพื่อนที่ลองแล้วอยากจะเลิกแล้วมาปรึกษาอะไรเนี่ยมันมีอยู่ตลอดในช่วงชีวิตนะครับ มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยที่เราจะลองสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าถ้าเราจะลองสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมยกตัวอย่างนะมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ไม่สามารถหาความสุขจากชีวิต ได้ด้วยตัวเอง ต้องพึ่งยาเร่งอะไรบางอย่างที่แบบนี่คือคนที่ล้มเหลวในชีวิตนะฮะที่คิดแบบเนี้ยเอาตัวเองดำเข้าไปในจิตใจตัวเองด้วยยาเสพติด ให้มันอยู่กับเราอยู่กับตัวเองนอนเอ๋อไป ให้มันอยู่ในหัวเราแล้วก็ มันรู้สึกดี นี่คือคนที่ล้มเหลวทางด้านการมีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คุณควรคิดกลับว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ในมุมถึงจะอยู่คนเดียว แล้วเรายัง happy ได้หลายๆคนในยุคนี้น้องๆก็มีการ casting เกมหรือว่ามีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ไม่ได้ต้องเป็น extrovert แบบออกไปพูดคุยกับผู้คนมากๆก็ได้ซึ่งยุคนี้น่าสนใจกว่าด้วยการมีโลกออนไลน์เรายังแบบอัดคลิปคุยกับกล้องคือหลายๆอย่างเราสามารถทำได้ก็หวังว่าหลายๆคนจะ ตระหนักเรื่องยาเสพติดมากขึ้นหลายอย่างที่เราเห็นในข่าวที่เขาออกมาทำร้ายหรือว่าอะไรมากมายที่เราเห็นกันเนี่ยก็ มันควรจะหมดไปเนาะแล้วก็ควรจะน้อยลงครับ
จากข้อมูลสถิติคดียาเสพติดในจังหวัดชลบุรีมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในเด็กวัยรุ่น ซึ่งเป็นวัยอยากรู้อยากทดลอง แต่ส่วนหนึ่งเราต้องกลับมามองในสังคม สภาพแวดล้อมในชุมชนด้วยว่า สุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดปัญหายาเสพติดหรือไม่ ที่ผ่านมาผู้ลักลอบค้ายาเสพติดเริ่มพุ่งเป้าค้ายาเสพติดให้กับเยาวชนมากขึ้น และใช้กลยุทธ์ในการขายแบบขายตรงหรือ Direct Sale ในกลุ่มเพื่อนสนิท จึงทำให้การแพร่ระบาดยาเสพติดเป็นไปอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี มีนโยบายชัดเจนในการร่วมมือและให้การสนับสนุน ส่งเสริม ป้องกัน และประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงโทษ พิษภัยของยาเสพติด ซึ่งมีการทำงานเชิงรุกอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด
เกิดจากปัญหาสังคม ปัญหาครอบครัว ซึ่งผลักดันให้เกิด ผู้ใช้ยาเสพติดรายใหม่เกิดขึ้น เพิ่มผู้เสพหน้าใหม่ขึ้นมาเต็มไปหมด ทั้งเสพจนติด หรือเสพชั่วคราวไปใช้วิธีการ ฟอกเงินโดยใช้ธุรกิจ สีเทาบ้าง แล้วก็ใช้ธุรกิจถูกต้องบ้างบังหน้า เอาเงินไปฟอกเพื่อให้เกิดหลีกเลี่ยงการยึดของเจ้าหน้าที่ อันนี้เป็นการพัฒนาของผู้ค้าคือนอกจากร่วมมือกันแล้วอย่างจริงจังแล้วเนี่ยกระบวนการกฎหมายจะต้องกระชับ แล้วก็บทลงโทษจะต้องรุนแรง โครงการหลักๆที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเรา สนับสนุนแล้วก็เป็น โครงการที่ดีนั่นก็คือโครงการครูแดหรือโครงการเพื่อต่อต้าน การใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ตำรวจได้ทำมานานแล้ว โดยใช้ตำรวจที่มีความรู้ ในเรื่องยาเสพติดและเป็นวิทยากร เข้าไปให้ความรู้แก่นักเรียนตามโรงเรียนต่างๆ ทั้งที่เป็นโรงเรียนในสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และโรงเรียนนอกสังกัดด้วยตระหนักรู้ถึงพิษภัย ของยาเสพติดรวมถึงการป้องกันตัวเองไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เมื่อเราทราบถึงพิษภัยของยาเสพติดที่มีแต่เกิดโทษมหาศาลที่จะพาเราสู่ความทุกข์ทรมานในทุกๆด้าน วันนี้เราต้องร่วมมือร่วมใจเดินหน้าสร้างสังคมที่ปลอดจากยาเสพติดเพื่อสุขภาพ สังคม และเศรษฐกิจที่ดี
ยาเสพติด ไม่ได้ทำร้ายแค่เพียงตัวเรา แต่ทำร้ายทุกคนที่เรารัก เรามาร่วมมือกันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ